มาดูไส้เตา วันนี้อาจารย์จะให้ดูความลับไส้เตา ความลับที่มันไม่ลับหรอกอาจารย์เปิดเผยแต่คนอื่นไม่รู้เรื่องก็เป็นความลับครับ ทีนี้อาจารย์ทำไส้สองชั้นแต่ไส้ในมันพังหมดเห็นไหม แล้วก็เมื่อสักครู่เนี้ยมันตันไอ้ที่เป็นแท่ง6 นิ้วอ่ะเนี่ยนะกลมๆเนี่ยอยู่ภายในเนี่ย ขี้เถ้ามันสูงมาจนท่วมไอ้แท่งนี้เลยอ่ะ50 เซนนะเนี่ยมันสูงอ่ะ50 เซนนี่คือห้องเผาไหม้มันมีแต่ขี้ดินขี้เถ้าหมดเลยทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นห้องเผาไหม้มันก็เลยสูงขึ้นมากว่าห้องเผาไหม้เดิม ฟืนที่อยู่ใต้ล่างเนี้ยทั้งหมดมันก็ไม่ได้รับความร้อนไง จะต้องให้ห้องเผาไหม้มันตู่อยู่ต่ำถึงพื้นนี่ที่จริงพื้นเนี่ยจะต้อง ทำเป็น เนี่ยเป็นฐานเหล็กแผ่ออกมาสักครึ่งหนึ่งอีกสักประมาณสักคืบหนึ่งอ่ะ แล้วก็ให้แก๊สอ่ะเจาะรูแบบเนี้ยให้มันพ่นลง มันจะได้เป็นห้องเผาไหม้อยู่ด้านล่างความร้อนจะได้เผาไว้ข้างล่างได้ละอุนะถ้าออกแบบกันนะ อาจารย์ก็ไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์ตรงนี้ละ คิดให้ นะส่วนตรงนี้มันผุจน ว่าร่อยหมดเลยนะ นี่คือรูบน นี่รูบนที่ไฟมันจะวนออกไปควันนะมันจะวนออกไปด้วย นะแต่รูล่างนี้คือรูใส่เชื้อเพลิงใส่เชื้อเพลิงก็คือรูนี้นี่ที่ใส่เชื้อเพลิงดันมาจากข้างนอก ส่วนด้านบนอย่างนี้ ด้านบนก็ห่างกันประมาณ80 ถึง 70 เซนนะประมาณเนี้ยนะ นี่รูนี่คือรูระบายควัน ไฟที่เป็นเปลวไฟมันออกอันนี้ นะส่วนด้านบนเนี้ย ด้านบนที่จริงมันต้องขึ้นไปข้างบนนี้ใช่ไหม แต่อาจารย์ปิดฝาข้างบนไง มองไม่เห็นนะ อันนี้คือที่เปิดไว้ นะอาจารย์ปิดไงปิดข้างบนเดี๋ยวให้ดู ไม่รู้นะอาจารย์พูด ไปถึงไหนแล้วเนี่ยเหล็กอันเนี้ย ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วเหล็กที่อยู่ด้านข้างเนี่ย4 อัน รูเนี่ยเพราะว่ารูนี่คือตัวดูดควันให้ลงไปข้างล่างไงตอนแรกตอนนี้ไม่เอาละมันตันแล้วก็เถอะ ไม่ต้องวนละเจาะเพิ่มตรงนี้เลยเนี่ยเจาะเพิ่ม6 แถว อาจารย์ทำอย่างนี้ถึงว่ามันถึงได้กล้องถึงได้กลับนี่6 แถว6 แถวแบบนี้นะอาจารย์ทำอย่างนี้ก็คือเจาะรอบเลยนะเจาะรอบเลย ที่จริงอาจารย์เจาะแค่ข้างบนบนนี่อย่างเดียวไงแล้วห่างๆด้วยทีนี้เจาะถี่และรูเล็กๆเจาะด้านล่างเลยเพื่อให้มันไปไหม้ในห้องเผาไหม้นั้นโดยตรง แล้วแผ่นข้างในของขวางอ่ะเดี๋ยวจะต้องดึงออกแล้วก็เอามาแปะ ด้านนอกนี่ออกแปะให้มันหนาขึ้นกว่าเดิม หาวิธีให้มันแข็งแรงหนาขึ้นกว่าเดิมครับ แล้วก็จะได้ ระบบเผาไหม้ ตอนท้ายอ่ะมันจะเผาไหม้ดีๆขึ้นไง คือระบบมันจะมี2อย่างก็คือตอนแรกอ่ะ เผาลุกใช่ไหมลุกในเตาเนี่ยลุกในห้องเผาไหม้เนี่ยเชื้อเพลิงที่เอามาจากในท่อเนี่ย เข้ามาแล้วมันจะมาลุกในนี้พอลุกในนี้ความร้อนมันก็จะดันขึ้นบนหัวเตาแล้วก็จะวนกลับเข้ามา วนกลับเข้าใต้ถังล่างเข้ามาในห้องนี้เพื่อมาเผาใหม่คือเป็นวนเป็นวัฏจักรเลย แล้วพอถึงตอนควันบ้าออกก็คือไม้มันร้อนจัดแล้วอุณหภูมิภายในเนี่ยมันสูงหลายร้อยองศาปุ๊บเนี่ยประมาณ400องศาอย่างน้อยนะ มันก็จะ แก๊สหรือว่าควันมันจะพ่น หมุนกลับเข้าไปในรูที่เราเจาะนี้แทน ตอนแรกอ่ะมันเหมือนจะออกแต่มันไม่ออกหรอกมันก็ดูดเข้าแหละดูดเข้าแต่ดูดเข้าเล็กน้อยทีนี้พอควันอัดแน่นขึ้นมันผสมกับแก๊สแล้วมันจะเข้าตามรูเข้าตามรูมันก็จะไปเผาไหม้ในระบบนี้ พอเผาไหม้หมดควันเนี่ยมันจะกลายเป็นแก๊สกลายเป็นนั่นแหละกลายเป็นแก๊สก็ลุกไหม้ตัวเองลุกไหม้ตัวเองมันก็จะหมดไปควันหมดคือควันหมดควันก็เป็นเชื้อเพลิงไง มันต้องทำตรงระบบนี้ให้ถูกต้องให้ได้ถ้าระบบนี้ถูกต้องหมด ไม่ต้องห่วงเนี่ยตะแกรงอาจารย์มันถี่เป็นถี่ไว้ นะแล้วก็รูควันมันขวางนะต่อไปต้องคิดใหม่ครับ ทำใหม่ไม่ให้มันขวางอย่างนี้นะระบบมันก็จะดี ดีขึ้นนะครับ ที่วาดไว้ถูกต้องแล้วแต่คนที่จะทำตามเอาไปคิดกันหน่อย ว่าจะทำยังไง ก็ทำให้มันทนนะ ถ้ามันสำเร็จแล้วเนี่ยเตากว้างขนาดนี้นะไม่ต้องห่วงแล้วมันเผาไหม้ได้ ได้ถ่าน30กระสอบ กระสอบละ200นี่ก็ทำบันไดเพิ่มอาจารย์นะใช้ขวดทำ ต่อไปจะได้เดินตรงนี้ได้สบายพูดถึงด้านบนนี่ไงอาจารย์ปิดสนิทเลย ก็คือปิดสนิท ปิดแบบไม่ต้องให้ควันมันขึ้นมาแล้ว นะคือปิดตลอดเลยก็ได้แต่บางช่วงอาจารย์ไม่มีคนช่วยอาจารย์ก็จะเปิดมาเปิดตรงนี้ตอนสุดท้ายนะ เนี่ย ที่จริงก็คือปิดตรงนี้ให้สนิทไปเลยปิดแล้วเอาทรายกบเลยปิดตรงนี้มันเปิดได้ปิดได้ไง ถ้าเราฉุกเฉินจริงๆเราอัดแน่นแล้วไม่มีคนช่วยเพื่อจะเผาไหม้ควันก็มาเปิดตรงนี้ ไม่รู้เย็นๆฝนจะมาอีกหรือเปล่านะ ตรงนี้ก็เปิดไว้เพื่อดูดอากาศพัดลมหมุนนั่น ดูดอากาศออกเวลาเขาทำงานนะ เอาพัดลมธรรมดานี่แหละมาตั้งมานอนอย่างนี้เลยแล้วก็หมุนพัดลมเก่าแล้วคอกแคกคอกแคกไม่เป็นไรครับขอให้มันใช้ได้ ก็เอามาไว้บนนี้ ทนอดทนกันหน่อยเพราะว่าอาจจะ คุณภาพการถ่ายไม่ดีเนี่ยไม้แขวนก็เก็บไว้นี่คือหลุม ที่เอาพัดลมมันละ นอนแล้วก็มีตะข่ายตะแกรงเหล็กนั่นแหละเห็นอย่างนั้น นะครับจานเปิดสายไฟหย่อนลงไปไง ทำงานจะได้สะดวก ทำงานจะได้สะดวก เดี๋ยวมันเรียบร้อยทั้งหมดดีแล้วก็ มันจะทำเก็บให้สะอาดเรียบร้อยเลยเอาให้คนมาดูงานได้ สบายๆนะ ทำให้สะอาดเลยเดี๋ยวทำระบบทุกอย่างให้มัน เรียบร้อยกว่านี้ก็จะต้องเจาะ ครั้งนี้แหละครั้งนี้น่าจะเจาะท่อเนี่ยต่อเข้ามานี่เลย ก็จะได้วนควันเอาไปเผาไหม้ใหม่ ให้มันดีกว่าเดิมอะ ส่วนขี้เถ้านี่ได้เยอะมาก ครั้งเนี้ยเพราะว่ามันอุดตันไง เนี่ยมันเป็นขี้เถ้าแบบ อะไรเขาเรียก มันมี มันยังไม่ไหม้อ่ะเยอะ มันเป็นสีขาวไงมันสีขาวเหมือนกันแต่มันมีสีดำปนเยอะ เนี่ยก็คือปัญหา แต่อันเนี้ยสามารถร่อนแล้วเอาไป ทำถ่านอัดแท่งได้นะแต่อาจารย์ไม่เอาหรอกเพราะว่า อาจารย์จะเอาไป ปลูกต้นไม้ ไปปลูกต้นไม้ มันก็มีประโยชน์ทั้งหมดแล้วครับ ไม่มีอะไรต้องทิ้งหรอกนะครับ ห้องนี้ก็เป็นเท่ากับมันใหญ่ก็เลยกลายเป็นเก็บควันไว้ใต้ เตาเผาถ่านได้ด้วยนะห้องที่เราเขี่ยขี้เถ้าเนี่ยทำให้มันใหญ่อย่างเงี้ย นะครับ ส่วนควันนะมันจะพ่นเข้าไปใต้ฐานเตานู่น ควันที่มันจะวนเข้าไปอะนะ ตอนนี้ก็7 นาทีแล้ว นี่รูนี้มันเปิดได้ก็คือ เราจะใส่เชื้อเพลิงตรงนี้ท่อนนี้เดี๋ยววันนี้จะตัด ตรงนี้แล้วต่อใหม่ให้มาพ่วงอันนี้เลยให้ควันมันวนแล้วก็ดูดเข้าไปเผาไหม้ให้มัน ประสิทธิภาพเพิ่มมากยิ่งขึ้น ครับก็พัฒนาไปนะครับไม่หยุดหรอกก็พัฒนาแหละแต่มันดีขึ้นไง ทีนี้ มันตันอะถ้ามันไม่ตันมันก็ดีอยู่แล้วข้างในอะนะ มันตันก็เลยต้องทำระบบเสริม แต่ระบบเสริมก็ทำเผื่อไว้เลยก็ดีครับเผื่อมันตันเราก็จะไม่มีข้อผิดพลาด ครับแต่ถ้ามันไม่ตันแล้ว ก็ มันกลายเป็นดียิ่งขึ้นเลยไงดียิ่งขึ้นเนี่ยที่สิ่งที่ทำเนี่ย มันดีแล้วล่ะ เดี๋ยวจะต้องออกเหล็กทำแล้วก็มีไอ้ เอาไว้ดูไฟได้แต่ไม่ดูก็ได้ ควันมันออกมารบกวน ปิดมันถาวรไปเลยตรงนี้ก็เป็นช่องสำหรับเติม เชื้อเพลิงนะครับ เติมเชื้อเพลิงไม่เติมตรงนี้เราก็ไปเติมบนเอาไว้จุดไฟกันแล้วกันแล้วก็มาเติมบนเดี๋ยวลองตัดออกตรงนี้ กับทำใหม่ตรงนี้ระบบเนี้ยถึงว่าภาพทำไมเป็นอย่างนี้อาจารย์ซูมไว้โทษถัง อาจารย์ซูมไว้มันก็หลอกแดกกันที เอาเท่านี้ก่อนกันละกันครับภาพเคลื่อนไหวซะแล้วออกแดกไม่ดีแล้ว ครับพอดูได้หรือเปล่าก็ไม่รู้อาจารย์โหใช้เวลาไปต้อง9 นาที 10 นาทีนะครับเนี่ยสละเวลาให้โห รวมแล้วมันหลายวันเลยนะติดต่อที่โพสต์ให้ดูกันนะครับเอาไปเป็นความรู้นะครับเป็นความรู้